อ่ะสวัสดีครับ ผมกิ KRC ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ calibrate หัวพ่นนะครับ เพราะว่าลำนี้นะครับ เราได้เปลี่ยนหัวพ่นจากสีเดิมเนี่ยที่เป็นสีส้มเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นสีเขียวเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หลังจากที่เราได้ได้เปลี่ยนหัวพ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเปลี่ยนจากสีส้มนะครับ เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง แปด หัวนะ เราก็จะต้องทำการ calibrate เพื่อที่จะให้ได้ค่าการฉีดพ่นที่แม่นยำนะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ calibrate กันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการเปิดรีโมทนะครับ แล้วก็เปิดตัวลำนะครับ แล้วเราจะใส่น้ำนะครับ เข้าไปนะครับ เต็มเลยนะครับสำหรับการ calibrate นะครับ ยี่สิบ ลิตรเลย เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องไล่อากาศ แล้วเราก็ต้องทำการ calibrate นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่กันครับ เอาแล้วเอาแล้วโอเคพ่ออ่ะอ่ะขั้นตอนต่อไปให้เราเข้า Execute Operation นะครับ เข้า Execute Operation เสร็จปุ๊บ นะ เขาจะมีเตือนว่า
Fasten all aircraft arm sleeves to prevent potential safety risks.
มี อากาศอยู่ในท่อนะครับอ่าขั้นตอนแรกเราก็ทำการไล่อากาศในท่อก่อนโดยการเปิดวาล์วทั้งแปดหัวเอาเลยครับ การเปิดวาล์วเพื่อที่จะไล่อากาศนะครับ ก็ให้ทำการบิดนะครับ วาล์วไล่อากาศนะครับ จากแนวตั้งนะครับที่เป็นปิดนะ บิดเปิด อย่างนี้นะครับ ทั้งสองอันต่อข้างนะครับ มีทั้งหมดแปดอันนะครับที่ตรงนี้ตรงนี้ อ่าไม่มันจะเบลอร์ดิถ้าใกล้มาอ่ะเอายังแล้วก็ทำการกดปุ่มนะครับ เพื่อที่จะเปิดปั๊มนะครับ แล้วก็เร่งนะครับ
Enable spraying.
แล้วก็เร่งไว้นะครับ ให้สุดนะครับน้ำก็จะออกนะครับ รอให้ รอให้น้ำออกทั้งแปดหัวนะครับ ไม่เห็นนี่มองมองนี้ดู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 คราบน้ำอ่าด้านนู้นนะอ่าเมื่อน้ำออกทั้งแปดหัวแล้วนะครับ ให้เราปิดวาล์วนะครับ F ให้เราปิดวาล์วนะครับ ทั้งแปดอันเลยนะครับ พอปิดวาล์วทั้งแปดอันเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการหยุดพ่นครับ
Disable spraying.
อ่าสำหรับการ calibrate หัวพ่นนะครับ ให้เข้าเมนูเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูหัวพ่นนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ลงมาล่างสุดนะครับ เปลี่ยน nozzle model นะครับ จากเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งห้านะครับ ถ้าใช้มากกว่าเบอร์หนึ่งห้าก็ก็ใส่ใช้เบอร์หนึ่งห้านะครับ มันจะขึ้นทันทีเลยครับว่าหัวนะครับ not calibrate นะครับ ก็ให้เราทำการนี่ครับ calibrate pump flow นะครับ กด calibrate ครับ มันจะมีเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เราสามารถกดเริ่ม calibrate ได้เลย นะครับ ดูนะครับ ตัวลำจะเริ่มทำการพ่น นะครับ นะครับ ตัวลำจะเริ่มทำการพ่นจากหน้าจอนะครับ เขาจะเช็คก่อนว่าทุกปั๊มทำงานนะครับ แล้วเขาก็จะเริ่มพ่นที่ ปั๊มที่หนึ่งนะครับ calibrating นะครับ ดูนะครับ มันจะพ่นแค่ แค่ท่อเดียวนะครับ แค่ปั๊มเดียว นะครับ แล้วก็ระบบนะครับจะทำการ calibrate ปั๊มหนึ่งปั๊มสองปั๊มสามปั๊มสี่โดยการไล่จาก ความแรงในการพ่นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จากมากน้อยมากน้อยเบาอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบสี่หัว ถ้าทุกอย่างทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับเมื่อการ calibrate ทั้งสี่ปั๊มนะครับแปดหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ บนจอก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ปั๊ม calibration นะครับ ปั๊มหนึ่ง successful สอง successful สาม successful สี่ successful นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำประมาณ สิบ ลิตรนะครับอ่าพอเสร็จแล้วให้เรากดโอเคครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็แนะนำให้ทำตัวที่เรียกว่า flow meter calibrate เลยนะครับ โดยการเลื่อนมาที่ calibrate flow meter แล้วกด calibrate นะครับ แล้วกด start calibration จะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือจะมีแถบการ calibrate เนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราได้ calibrate ทั้งปั๊มแล้วก็ flow meter เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ค่าการฉีดพ่นนะครับที่เราตั้งในการฉีดพ่นเนี่ยก็จะแม่นยำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้า ลิตรต่อไร่ สิบ ลิตรต่อไร่ หรือเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะฉีดได้แม่นยำนะครับโดยที่เราสามารถดูนะครับ นะพอเสร็จปุ๊บให้กดโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี flow นะครับ สมมุติว่าเรากดเรากดฉีดแบบ manual นะครับ แล้วก็แล้วก็ดันแล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นสุดนะครับ โดยที่หัวเขียวนะครับ หัวสีเขียวนะครับ ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้านะครับ ก็จะมี flow สูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด ลิตรต่อนาทีนะครับ การ calibration ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ แนะนำให้ calibrate ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เรามีการเปลี่ยนหัวฉีด หัวพ่นนะครับ หรือเราเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วนะครับ ปั๊มอาจจะล้าหรือว่าหัวฉีดอาจจะมีตันท่ออาจจะ flow ได้ไม่เท่าเดิมนะครับ ก็ให้ทำการ calibrate นะครับ อาจจะประมาณเดือนละครั้งถ้าใช้งานบ่อยนะครับ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพจ Facebook KRCSHOP นะครับ นะครับ ไลน์ถ้าติดต่อกับเราก็ ไลน์ แอดนะครับ ใส่แอดข้างหน้า KRCSHOP สอบถามได้นะครับ โดรนเกษตร DJI โดรนเกษตรที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ผมกิ เค อาร์ ซี ครับ สวัสดีครับ